สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมและก็สวัสดีเพขวัญด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามีคำถามอยากสอบถามเพขวัญว่า ยาแก้ปวดครับ รู้ได้ยังไงว่าเราปวดตรงตำแหน่งไหน ไม่ว่าเราจะปวดหัวปวดแขนหรือปวดไหล่เราใช้ยาแก้ปวดชนิดเดียวกันเลยนะครับยาแก้ปวดรู้ได้ยังไงครับผม
จริงๆ แล้วยาแก้ปวดเขาก็ไม่ได้รู้หรอกนะคะว่าเราปวดบริเวณไหน แล้วจะไปออกฤทธิ์บรรเทาอาการปวดบริเวณนั้น เพียงแต่ว่าเมื่อร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มีการบาดเจ็บหรือมีความผิดปกติเกิดขึ้น ก็จะมีการหลั่งสารกระตุ้นความเจ็บปวด ส่งสัญญาณไปที่สมองค่ะน้องเปรมทำให้สมองรับรู้ว่าฉันปวดบริเวณนี้นะคะ เมื่อเภสัชกรเขาทราบค่ะด้วยกลไกการเจ็บปวดตรงนี้เนาะเขาก็เลยผลิตยาออกมานะคะ ไปยับยั้งความเจ็บปวดที่สมองเลยทำให้อาการเจ็บปวดของเราอะค่ะ ลดลงค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะครับผมขอบคุณเพขวัญมากๆเลยครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
เพราะเราห่วงใยคุณ